แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ satanswer ของเรานะคะ ยังอยู่กับข้อมูลต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องราวของดาวเทียม
ค่ะ
เบรกที่แล้วเนี่ยน้องการก็ได้มาบอกถึงประเภทของดาวเทียมนะคะ ที่ขึ้นโคจรรอบโลกของเราเนี่ยว่ามีอะไรบ้างและยังค้างอยู่ค่ะ เพราะว่าเราบอกไปแค่ดาวเทียมเกี่ยวกับการสำรวจพื้นที่นะคะ
ค่ะ
ดาวเทียมเกี่ยวกับการสำรวจทรัพยากร แต่ยังมีดาวเทียมอย่างที่
ค่ะ
นิกพูดก็คือเกี่ยวกับ พยากรณ์อากาศเงี้ยค่ะมันจะแตกต่างกันยังไงคะน้องการ
ค่ะใช่ ค่ะ ระดับความสูงก็สูงขึ้นมาอีกนะคะอยู่ที่ประมาณ800กิโลเมตร
อ่า ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยดาวเทียมอุตุนิยมวิทยานะคะเขาจะมีหลายระดับนะคะอย่างเช่นดาวเทียม
ค่ะ
NOAA อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะอยู่ระดับที่ต่ำหน่อยก็คือถ่ายภาพเฉพาะประเทศเนี่ยได้
ค่ะ อืม
ก็คือเขาจะถ่ายเป็นภาพถ่ายดาวเทียมที่ จะเห็นเป็นแบบ ลมเป็นเมฆเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะทาง
ค่ะ
นักอุตุนิยมวิทยาก็จะสามารถที่จะเอาไปพยากรณ์ได้นะคะแล้วก็ดาวเทียมอีกแบบหนึ่งนะคะที่เขาใช้กันเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
GOES และ MTZ นะคะเขาจะถ่ายเป็นแบบทวีปเป็นมหาสมุทร
ค่ะ อืมอืม
ซึ่งภาพถ่ายตรงนี้นะคะนักอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาจะเอามาพยากรณ์ได้
ค่ะ
ซึ่งเมื่อพยากรณ์แล้วเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของความเสียหายที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ชีวิตคนเราด้วยนะคะตรงนี้ก็จะป้องกันได้มากเลยค่ะ
ใช่ ใช่ อืมต้องบอกว่าดาวเทียมดวงนี้เนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าในเรื่องของ อุตุนิยมวิทยาเองนะคะถ้าเรารู้ล่วงหน้า
ค่ะ
ภัยธรรมชาติต่างๆที่จะเกิดขึ้นเราก็สามารถที่จะเตรียมตัวรับมือได้
ใช่ค่ะก็ลดความที่จะเกิดความเสียหายที่อาจจะเสียหายมากแบบน้ำท่วม
อืม ถูก ค่ะ
ของยังไม่ทันเก็บเลย
ใช
นะคะพอเรารู้ล่วงหน้าเราก็เก็บของขึ้นชั้น2ก่อนอันนี้ความเสียหายก็น้อยลง
่ อืม ถูกเลย อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากเลยทีเดียวนะคะแต่อีกเรื่องหนึ่งที่ใกล้ตัวไม่แพ้กันก็คือในเวลาเราเดินทางอะค่ะตอนนี้เนี่ยแทบทุกรถนะจะมีเครื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
GPS
อืม
ในการที่จะนำทางเราไป
ค่ะ
อีก300เมตรกรุณาชิดซ้ายอะไรประมาณนี้
อืมพูดเพราะนะ
แล้วดาวเทียมดวงนี้มันสัมพันธ์กันยังไงคะน้องการ
ก็คือดาวเทียมเพื่อการนำร่องนะคะหรือว่า
ค่ะ
GPS นั่นแหละนะคะเป็นระบบบอกตำแหน่งพิกัดภูมิศาสตร์บนพื้นโลกนะคะซึ่งประกอบไปด้วยเครือข่ายดาวเทียม
ค่ะ
24 ดวงด้วยกันนะคะ
อืมค่ะ
เขาก็จะส่งสัญญาณเนี่ย พร้อมกันเลยนะคะมาที่ GPS นะคะค่าเวลาในแต่ละดวงที่ส่งมาเนี่ยมันแตกต่างกันเขาจะคำนวณมาเป็นพิกัดเลยสมมุติว่าเราอยู่ที่พัฒนาการสำนักงานใหญ่เนี่ยค่ะเขาก็จะคำนวณมาเป็นพิกัดให้เราเลยนะคะในแต่ละพื้นที่ด้วยค่ะซึ่งเทคโนโลยี
ค่ะ อืม อ๋อ
GPS เนี่ยปัจจุบันก็เป็นที่นิยมกันมากมายไม่ว่าจะเป็นแบ่บมือถือนะคะเป็น
ใช
ใช้ที่รถนะคะใช้ที่เรือหรือว่าใช้ที่บนเครื่องบินก็ใช้ได้เลยค่ะ
อืม อื ก็จะ รองรับการกับเครื่อง GPS ที่เราจะต้องซื้อรวมถึงโปรแกรมที่ลงในเครื่องด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อะดาวเทียมอีกดวงหนึ่งซึ่งสำคัญมากๆนั่นก็คือเรื่องของการคมนาคมค่ะ
ใช่ค่ะ เกี่ยวกับการคมนาคมนะคะก็คือ เป็นลักษณะการถ่ายทอดสดหรือว่าการถ่ายทอด
อืม
เหมือนเป็นทีวีดาวเทียมนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นถ่ายทอดเป็นทวีปหนึ่งนะคะก็แล้วแต่ว่าดาวเทียมนั้นๆเนี่ยเขาต้องการที่จะถ่ายทอดเป็นทวีปแค่ทวีปหรือว่าเป็นหลายๆทวีปเลยนะคะเป็นแบบซีกโลกซีกโลกหนึ่งไปเลยนะคะก็แล้วแต่ความต้องการนะคะของดาวเทียมนั้นๆค่ะ
อืม ค่ะ เอาล่ะเรารู้จักประเภทของดาวเทียมนะคะที่มีการส่งสัญญาณแล้วนะคะ
ค่ะ
แยกออกเป็นหลักๆก็จะมีไม่กี่ประเภทหรอกนะคะแต่ละประเทศเองแต่ละทวีปเองก็จะมีการส่งสัญญาณในการใช้งานที่แตกต่างกันทีนี้มาเข้าใจดาวเทียมในประเทศไทยของเราบ้างว่า
ค่ะ
มีมากี่ดาวเทียมไทยคมแล้วยังไง
เริ่มจากดาวเทียมไทยคม 1A
ค่ะ
นะคะหมดอายุไปแล้ว
อืม
ไทยคม 2 ก็หมดอายุไปแล้วนะคะ ที่พูดมาเนี่ยก็คือเป็น ที่ทราบเนี่ยก็คือเป็นทีวีดาวเทียม
ค่ะ
ที่เคยใช้งานด้วยนะคะแต่ตอนนี้เขาก็หมดอายุไปแล้วดาวเทียมไทยคม3นะคะซึ่งดาวเทียมไทยคม3เนี่ยตอนแรกเขายังไม่หมดอายุหรอกนะคะแต่ว่าเขาโดนอุกกาบาตก็เลยทำให้เดี้ยงไปเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
<laughs> อะไรอย่างนี้ก็เลยทำให้หมดอายุไปเลยนะคะแล้วก็ดาวเทียมไทยคม5
อ๋อ ค่ะปลดระวาง ค่ะ
กับ IP Star ก็คือไทยคม4
ค่ะ
อยู่กันคนละตำแหน่ง
อือฮึ
นะคะ ดาวเทียมไทยคม5ก็จะอยู่ตำแหน่งที่ 78.5 องศาดาวเทียม IP Star ก็จะอยู่ตำแหน่งที่ 120 องศาตะวันออก
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะมี อีกดาวเทียมหนึ่งที่จะเป็นดาวเทียมไทยคม6ที่กำลังจะส่งมาในปีนี้แหละเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกัน
ค่ะ อืม แต่ช่วงนี้เราไปพบกับช่วงของน้องการตอบคำถามกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ช่องสสวทจาน psi รับได้หรือเปล่าครับ
ช่องสสวทจาน psi รับได้หรือไม่นะคะ ตอบนะว่าจาน psi รับได้ค่ะ อยู่ช่องลำดับ 94 นะคะ ชื่อช่องว่า TCBN ค่ะ ช่องนี้นะคะจะเป็นช่องของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนี่ยกับทุกวัยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กหรือว่าวัยผู้ใหญ่นะคะ ในกรณีที่เป็นวัยเด็กเนี่ยก็จะเสริมสร้างทักษะเกี่ยวกับด้านความคิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในห้องเรียนหรือว่านอกห้องเรียนนะคะสำหรับวัยผู้ใหญ่นะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการประกอบวิชาชีพที่จะนำไปประกอบอาชีพได้ค่ะ อย่างเช่นที่การเคยดูนะคะ ก็เกี่ยวกับวิธีการทำกล้วยตากค่ะ ที่จะทำยังไงให้ได้กล้วยตากแบบเกรด A หรือว่าจะเป็นเรื่องของการนำลำไยเนี่ยส่งออกนอกทำยังไงให้ลำไยเนี่ยอบแล้วเนี่ยอยู่ได้นานๆนะคะ ก็การรับรองได้ว่าถ้าเปิดดูช่องนี้แล้วเนี่ยเปิดดูได้ทั้งวันแน่นอนค่ะ
ขอถามว่าพอดีจานดาวเทียมที่บ้านอ่ะโดนต้นไม้ล้มทับ ปรากฏว่ามันดูไม่ได้เลยดูได้เฉพาะ 3579อะครับอันนี้อยากจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการปรับจานว่าเราจะมีวิธีการปรับยังไงอะครับ
ค่ะจากคำถามที่สอบถามว่าจานนะคะโดนต้นไม้ฟาดใส่ทำให้รับช่องรายการได้เป็นบางช่องนะคะจะปรับจานอย่างไรนะคะ คำตอบนะคะในเบื้องต้นเนี่ยก็ให้ทำการตรวจสอบสภาพของจานก่อนนะคะว่าจานเนี่ยมีความเสียหายอะไรบ้างนะบิดเบี้ยวตรงไหนไหมตัว ตรง feed horn นะคะตรง LNB เนี่ยหักไหมนะคะหรือว่าถ้ายังใช้งานได้อยู่จานไม่บิดเบี้ยวนะคะก็จะเป็นในเรื่องขององศาค่ะก็ต้องเรียกช่างให้มาทำการปรับจานให้ใหม่นะคะแต่ถ้าพบว่าจานเกิดการชำรุดเสียหายนะคะอย่างเช่นจานบิดเบี้ยวหรือว่าตะแกรงขาดนะคะตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะติดต่อช่างหรือว่าศูนย์บริการ psi นะคะเพื่อที่จะทำการเคลมใหม่นะคะเพราะว่าจานเนี่ยเราจะรับประกันให้5ปีเลยนะคะ
ค่ะอยากจะถามว่ากล่อง O2 กับกล่อง SX อะค่ะสามารถใช้ด้วยกันได้หรือเปล่าคะ
จากคำถามนี้นะคะที่สอบถามมาว่าเครื่อง O2 ใช้ร่วมกับ SX ได้หรือเปล่านะคะสำหรับคำถามนี้เนี่ยสันนิษฐานได้ว่าจะเป็นการต่อแบบแยกจุดนะคะก็สามารถที่จะนำมาใช้ร่วมกันได้เลยค่ะซึ่งก็จะสามารถรับชมช่องรายการได้100 กว่าช่องแบบอิสระต่อกันเลยค่ะ
เนี่ยชอบดูหนังซีรีส์มากเลย แต่ดูแบบไม่ต่อเนื่อง ไม่ทราบว่าหนูจะไปดูผังรายการได้ที่ไหนบ้างคะ
สำหรับคำถามของคุณพี่ท่านนี้นะคะ ก็คือชอบดูซีรีส์เกาหลีมากเลยนะคะ แต่ว่าดูไม่ต่อเนื่อง ไม่รู้ว่าจะไปดูผังรายการจากที่ไหนได้บ้างนะคะสำหรับคุณพี่ท่านนี้เนี่ยต้องชอบดูซีรีส์เกาหลีมากแน่ๆเลยนะคะ ต้องรีบตอบและเดี๋ยวจะพลาดกันอีกนะคะคำตอบก็คือสามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของช่องรายการนะคะ แต่ถ้าหากเราไม่ทราบเนี่ยสามารถที่จะพิมพ์ชื่อช่องรายการที่ Google นะคะ เขาก็จะมี list ของเว็บไซต์ของรายการเนี่ยสามารถคลิกลิงก์เข้าไปเลยค่ะ ในหน้าเว็บนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยหน้าเว็บของช่องรายการนะคะ เขาจะมีตารางออกอากาศให้ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูผังรายการของซีรีส์เกาหลีของคุณพี่ได้นะคะ หรือเราสามารถที่จะไปดูที่นิตยสาร Satellite Guide Magazine นั่นเองค่ะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เขียนว่า Satellite Guide ค่ะ ในนิตยสารเล่มนี้นะคะ จะมีผังรายการนะคะ หรือว่าตารางออกอากาศเนี่ยของช่องรายการทีวีดาวเทียมมากมายเลยค่ะ ก็จะดูได้เลยนะคะ ก็จะมีบอกเลยนะคะว่าเป็นเดือนอะไรวันที่เท่าไหร่เวลาอะไรนะคะ สามารถติดตามได้ตรงนี้ไม่พลาดการรับชมแน่นอนค่ะ
คือที่บ้านติดจานดำใหญ่อะค่ะ แต่จะดูช่อง Money Channel ค่ะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันอยู่ลำดับที่เท่าไหร่อะค่ะ
ค่ะสำหรับคำถามของคุณผู้หญิงท่านนี้นะคะ ที่สอบถามมาว่าใช้จานดำใหญ่นะคะ จะรับช่อง Money Channel เนี่ยได้ที่ลำดับที่เท่าไหร่นะคะ แน่นอนเลยค่ะว่าจานดำใหญ่เนี่ยจะต้องเป็นระบบ C band แน่ๆเลยสำหรับกล่องรับสัญญาณที่เป็นระบบ C band นะคะ จะสามารถรับชมช่อง Money Channel เนี่ยได้ที่ลำดับที่ 114 นะคะ หรือลำดับที่ 114 นั่นเองค่ะ และสำหรับผู้ที่ใช้จาน KU นะคะ มาบอกกันนิดนึงดีกว่าค่ะสำหรับจาน KU เนี่ยเครื่องรับสัญญาณที่ใช้อยู่จะมีเครื่อง receiver อยู่ 2 รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือรุ่น psi 2 TV นะคะ จะสามารถรับชมได้ในลำดับที่ 13 ค่ะ หรือรุ่น psi OK นะคะ จะสามารถรับชมได้ในลำดับที่ 12 ค่ะ
จานดำ psi สามารถติดที่ประเทศลาวได้หรือไม่คะ
ที่สอบถามมาว่าจาน psi สามารถนำไปติดตั้งที่ประเทศลาวได้หรือเปล่านะคะ ตอบเลยค่ะว่าได้นะคะ เพราะว่าฟุตปรินท์หรือว่า ดาวเทียมที่ส่งสัญญาณลงมา ถ้าเกิดว่าครอบคลุมที่ประเทศไทยเนี่ยก็สามารถจะครอบคลุมที่ประเทศลาวด้วย ซึ่งจานขนาด 1.5 เมตรเนี่ยสามารถรับสัญญาณได้ปกติเลยนะคะ ชัด1,000,000%เลยค่ะ ช่องของลาวนะคะอยู่ในลำดับที่ 184 ถึง 188 ค่ะ สามารถไปติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ
ผมไม่ได้ขายของตั้งหลายวันกลับบ้านต่างจังหวัดมาครับ ไปเปิดทีวีที่บ้านครับ ดูช่อง psi ช่องศูนย์ไม่มีสัญญาณเลยครับ จะแก้ไขยังไงดีครับ
จากคำถามนะคะที่สอบถามมาว่าช่องศูนย์ psi Channel รับไม่ได้นะคะจะต้องทำยังไงนะคะสำหรับปัญหานี้นะคะที่ช่อง psi รับไม่ได้อยู่ช่องเดียวเนี่ยเกิดจากเครื่องรับสัญญาณนะคะไม่ OTA ค่ะเนื่องจากว่าซอฟต์แวร์ในเครื่องนะคะเป็นเวอร์ชั่นเก่าแล้วปัจจุบันนี้ช่อง psi เนี่ยเปลี่ยนความถี่ใหม่แล้วแต่ว่าความถี่ที่กล่องนะคะยังเป็นความถี่เดิมอยู่ก็เลยเป็นสาเหตุให้รับสัญญาณภาพของช่อง psi ไม่ได้นะคะโดยวิธีการแก้ไขก็คือเข้าไปเปลี่ยนค่า OTA ในเมนูค่ะสำหรับขั้นตอนการเปลี่ยนค่าก็คือกดปุ่มเมนูจากนั้นกดปุ่มตัวเลข 0 4 ตัว เลื่อนแถบสีมาที่เครื่องมือกดปุ่มโอเค จากนั้นกดปุ่มลูกศรเลื่อนมาที่อัปเกรดซอฟต์แวร์ทาง OTA กดปุ่มโอเค กดปุ่มลูกศรเลื่อนมาที่ความถี่ และใส่ตัวเลข 4095 จากนั้นเลื่อนมาที่ตั้งค่า OTA สังเกตว่าเป็นปิดหรือไม่ ถ้าเป็นปิดให้กดปุ่มลูกศรซ้ายหรือขวาเพื่อเป็นเปิด จากนั้นกดปุ่มลูกศรเลื่อนมาที่เริ่ม และกดปุ่มโอเค เครื่องก็จะทำการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์เวอร์ชั่นใหม่ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถรับชมช่อง psi Channel ได้ตามปกติแล้วค่ะ
สำหรับข้อมูลที่เราได้พูดคุยกันทั้ง2เทปนะคะเรื่องเกี่ยวกับดาวเทียมก็คงพอให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับทราบและก็เข้าใจได้มากขึ้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของการส่งสัญญาณ
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงประเภทของดาวเทียม รวมถึงรูปแบบดาวเทียมต่างๆด้วยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะที่ใช้ชุดจานดาวเทียมด้วยนะคะ รวมถึงเพื่อนช่างด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะอธิบายข้อมูลต่างๆ เหล่านี้เนี่ยให้กับคุณผู้ใช้ได้หากว่าเขาสนใจ
ค่ะ
หรือจะหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ทางเว็บไซต์ต่างๆค่ะ ก็ ลิงก์เข้าไปหรือว่า search คำว่าดาวเทียมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
นี่คือเรื่องราวดีๆค่ะ ที่เราเก็บเกี่ยวมาฝากนะคะ หากว่าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวไหนเป็นพิเศษนะคะ ก็สามารถที่จะส่งข้อมูลตรงนี้เข้ามาได้ แล้วก็น้องการจะไปเป็นคนค้นหา แล้วก็นำมาบอกเล่าแบบนี้ละค่ะวันนี้
ค่ะ
satanswer หมดเวลาแล้วนะคะ เราคงต้องลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ